บัดนี้ นะ ศาสนา เครื่องขอนย้อนยุคไปตามกาลเดโนมนะ รักษาศีลกินทานจังสิไปเนาพักบนห่มโพสามต้น นะไผสนใจกระทำสร้างภาวนาเพียรพำผืนทองคำตรงไว้ไปเนาไต ว่าห่มโพ นะไผผู้ทำบาปให้กวดกายลงนรกยกแต่คอขึ้นมาลิงแดลำดูดอกบนฟ้าเวทนาเอาให้บอกทำบุญเฮ็ดแต่บาปบอกเคยกราบพระเจ้าบอกเคยเข้าหอดวัดวา นะพลาบุญบ่น้ำหอยได้ลอยวนในบ่อใหญ่ไฟนรกอุดเอากะเผาไม่ตลอดกาลนะเมื่อนี้โน เจ้าภาพท่านได้ตกแต่งปนแปงบ่ได้แยงไปเนาไฟนรกหลวงดอกคือเว้านะสาธุเด้อ โอ้ยมีแต่เอาเด้อตนเขาสวรรค์ทองไปสายองดอกยี่ ยองวิมันทองรับอยู่แล้วประดับแก้วเพชรมณี นะ พุทธการเพิ่นกล่าวสีไผสร้างก่อกองการอุทิศทานไปหาผู้มีมรณะมวยได้บนหลังทั้งสองข้างสองทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ตายและพี่น้องที่ท่านเขาแจกหามีตัวอย่างอยู่แล้วหน้าพระเจ้าใหญ่พิมพิสารดอกทานเอ้ยนะเนาในปางราชคือทอดถวายเป็นคนเขาอุทิศทานไปหาเจ้าปีโตผู้ทำบาปกินของสงแต่ศาสตร์พุนได้ตกหม้อนรกไฟ นะ พ้นจากศาสตร์นั้นได้มาเป็นเปรตทรมาน นะละพิมพิสารกะทำบุญอุทิศทานไปเข้านั้น นะพระจอมธรรมตรัสไว้เก้าสิบเอ็ดกันแต่เป็นเปรตเหตุปารูปไว้จังสี่ทะเลงตานได้อ่านก่อ ร นะเปรตญาติเพิ่นเลยกล่าวย้อนได้ไปเกิดบนเทพามีวิมานปางป่าล้วนแต่เป็นของทิพย์สะอาดดีสีเกียงสวกวีผู้นำสอนประพันธ์ก่อนออกแจกจ่ายละสำนักเทศวัดย่อเหนือจังหวัดยโสธรมาบรรยายฝากตายายพี่น้องอย่าฆ่า ของ นะ ปองมา โน โอ้ย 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 นอ